อุปสรรคของดิฉันคือเส้นผมบอกเลยนะ ต้องมีเทปหนึ่งอะที่ต้องไปร้านทำผมแล้วปอยมึงติดต่อดิร้านทำผมอะแต่เรื่องหนึ่งที่ต้องทำก่อนคือผมปอยรอบหน้ามึงต้องหาแล้วนะร้านทำผมอะกูไม่ไหวมัดทุกเทปทำสวยมามัดทุกเทปพอเดินปุ๊บพังพินาศไปหมด ในที่สุดเห็นหรือยังว่าปัญหาเส้นผมมันเป็นปัญหาระดับชาติมากไม่ไหวค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องมาทำแล้วมาทำจริง ๆ ด้วย เพราะว่านี่เห็นไหมคุณ จริงๆเนี่ยร้านประจำดิฉันเนี่ยนะ แต่เราไม่มีเวลามาทำก็เลยแบบว่าอะวันนี้แหละต้องตัดสินใจและมาเลยโอเคไหมเพราะว่าไอ้ปอยมันหาให้ด้วยมันบอกว่าร้านประจำแม่นั่นแหละดีที่สุดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดูหน้าร้านคุณผู้ชมหรูหราขนาดนี้ด้านในจะเป็นอย่างไรไปไหมคะไปค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
เรทิวจ้า
ป้องกันดูแลสุขภาพทุกอย่างไป พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ เป็นร้านประจำของเราเองนะคะพี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลอยากทำผมมาก
ค่ะ
ไม่ไหว
ค่ะ
คือวันนี้ผมเนี่ยรู้สึกได้ถึงความมันไม่เป็นทรงแล้วอะพี่เปิ้ลจริงๆอยากตัดแต่จริงๆไม่ควรตัดนะทำอะไรได้บ้างคะพี่เปิ้ลผมแบบนี้
ก็ต้องแต่งทรงให้เข้าทรงมากกว่านี้
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่จะบอกว่าที่นี่นะคะก็คือร้าน Soulmate Salon by พี่เปิ้ลค่ะ ซึ่งพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็ทำผมเก่งมากคือทำเคมีทำอะไรอย่างเงี้ยดีมากผมไม่เสีย เพราะว่าตัวเราเองเป็นคนผมเส้นเล็ก
ค่ะ
และนี้วันนี้เนี่ยผมเส้นเล็กเนี่ยที่แบบทำสีก็ไม่ได้ยืดผมก็ไม่ได้ไปทำร้านอื่นแล้วพังพินาศเคยพังมาก่อน เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าทำยังไงบ้างมีเทคนิคอะไรนะคะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศโดยรวมของร้านแล้ว รู้สึกถึงการมาสปาหรือมาคลินิกมาพบแพทย์ ไม่รู้สึกเหมือนการมาทำผมเลย เพราะว่าร้านสวยมากดีมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันกับพี่เปิ้ลจ้ะ พี่เปิ้ลเนี่ยผมเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างวันนี้ควรทำอะไรบ้าง
คุณแพทอะปกติคุณแพทเป็นคนที่ผมเส้นเล็กนะคะแล้วก็เบาไม่มีน้ำหนักแล้วก็จะเป็นคนที่ต้องทำสีบ่อยทำผมบ่อยเซ็ตผมบ่อย
ใช่ไดผมบ่อย
ก็ เดี๋ยวเราก็จะแต่งทรงโดยรักษาความยาวเนี่ยเอาออกนิดหน่อยแต่ว่าความยาวเนี่ยเราก็จะยังคงรักษาไว้แล้วก็แต่งทรงให้เข้าทรงมากขึ้นก่อนที่จะดัดระหว่างดัดเราก็จะทำทรีทเมนต์ไปในตัวด้วย
ค่ะ เลิศไปอีกวันนี้เราจะดัดแล้วก็ทำทรีทเมนต์ด้วยแล้วก็จะแต่งทรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแต่ทำสีไม่ได้ใช่ไหม
ทำสีต้องเอาไว้ก่อนนะคะปกติทางร้านเราจะไม่ค่อยให้ทำสีและดัดในวันเดียวกันนอกจากเคสผมที่มาแล้วแบบแข็งแรงผมยังไม่เคยผ่านเคมีอันนั้นนะพอทำได้แต่แบบนี้คือผมที่ผ่านการทำเคมีแบบซ้ำซ้อนเราจะแยกทำเราจะไม่ทำวันเดียวกันนะคะ
ซ้ำซ้อนไปอีกอ่ะโอเคไปสักค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
พี่เปิ้ลแต่พอรู้สึกแบบพอเราตัดผมไปอ่ะผมมันยาวไวขึ้น
ค่ะ
เพราะ
คือเส้นผมคนเราเนี่ยนะคะยาวด้วยเลือดของร่างกายทีนี้มันก็เหมือนต้นไม้อะเวลาตัดกิ่งกระตุ้นมันให้งอกเหมือนกันคล้ายๆกันพอเราเล็มปลายบ่อยๆผมที่แห้งๆที่แบบว่าการหล่อเลี้ยงมันไปไม่ถึงมันก็ถูกออกไปก็ทำให้เส้นผมยาวไว
เก๋ค่ะ
แล้วก็ อยากจะบอกที่ทุกคนเข้าใจกันว่าผมงอกถอนแล้วจะขึ้นใหม่ไม่จริงนะคะ
จริงเหรอ
แล้วมันจะแบบเหมือนจะพาเพื่อนมาจะพานู่นนี่มาไม่เกี่ยวค่ะการที่ผมเรางอกก็คือรากผมเส้นนั้นเม็ดเมลานินสีผมอ่ะเขาเปลี่ยนไปและอีกอันหนึ่งก็คือกรรมพันธุ์เม็ดเมลานินสีผมมันเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนนะรากนั้นในหนึ่งรากบางคนก็จะมี2เส้นหรือ 1เส้นอะไรเงี้ยอย่างผมคนเอเชียคนเราเนี่ยเม็ดสีแดงมันจะเยอะพอเวลาที่มันขาวมันก็จะเห็นชัด
ใช่ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราถอนบ่อยๆมีสิทธิ์ทำให้บางใช่ป่ะ
ถ้ารูขุมขนของรากผมนั้นมันตันมันปิดอย่างเช่นบางคนบอกว่าสมัยตอนวัยรุ่นทำไมเส้นผมเส้นใหญ่ทำไมเดี๋ยวนี้ผมเส้นเล็กรูรากผมเขาเปลี่ยนเขาบีบแล้วออกมาก็เส้นเล็กลง
อ๋อนี่ไงเมื่อก่อนเส้นใหญ่มากผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับทำเคมีค่ะ
แอบแกล้งอ่ะปาก
เรียกเสียงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ยูทูบ
โดยปกติเราจะไม่กินธรรมดาเราจะมีการ
เดี๋ยวติดคอ
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนี่พี่เปิ้ลอันนี้ทำอะไรนะคะ
เข้าเครื่องค่ะ
คือเครื่องมันจะช่วยทำอะไรอะคะ
ทำให้ผมเป็นลอนค่ะตอนนี้นะคะ
นี่ มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการดัดอะไรคะเนี่ย
เรียกว่า digital perm spa perm ได้หมดเป็นการ adapt ค่ะอันนี้เราก็คล้ายๆกับยืดโคนดัดปลายเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะมาหนีบโคนเคลียร์โคนให้มันไม่ชี้ฟูเป็นระเบียบ
สวยงาม ตรงเนี้ยเราทำเสร็จแล้วนะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่เปิ้ลกันว่าแนวทางการทำธุรกิจของพี่เปิ้ลเป็นไงเนาะให้สมกับ
ค่ะ ค่ะ
CEO ปากตลาดเดี๋ยวจะหาว่าเราจะมารีวิวร้านอย่างเดียวไม่ใช่นะจ๊ะเรามีสาระด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่เปิ้ลนิดนึงพี่เปิ้ลขาก่อนหน้าที่พี่เปิ้ลจะมาทำเป็นช่างทำผมเนี่ยพี่เปิ้ลเปิดร้านให้ตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมา
ค่ะ ค่ะ เป็นช่างค่ะ
คืออาชีพแรกในชีวิตและอาชีพตลอดเลย
ใช่ค่ะใช่
อุ้ยเลิศมากแล้วพี่เปิ้ลก่อนหน้าจะมามีร้านเป็นของตัวเองก็คือ
ค่ะ เป็นลูกน้องตั้งแต่แรกเลยก็คือลูกสาวของคุณป้าเป็นช่างแล้วเราก็ชอบ ตอนเล็กๆเราก็ชอบแบบไปเล่นของเขาอะค่ะแล้วก็เคยทำหวีอย่างเงี้ยพันผมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบเล่นเครื่องมือเขาอะไรเงี้ยแล้วชอบเราก็ชอบตั้งแต่นั้นมาแล้วก็มีโอกาสก็ได้เรียนเริ่มแต่แบบไปเป็นลูกจ้างในร้านหัดทำเล็บหัดสระผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามีกำลังมากพอเราก็ไปเรียน
ค่ะ อ๋อ มีความฝัน ค่ะ
จบมาเมื่อปี 2005เรียนที่เกต 9ค่ะ
อ๋อ อ๋อเลิศ
ค่ะพอจบใหม่ก็เป็นช่างอยู่ที่ชลาชน
แล้วก็เป็นช่างมาเรื่อยๆ
ก็เป็นช่างมาเรื่อยๆก็เป็นผู้จัดการร้านอยู่ร้านที่แบบมีชื่อเสียงหน่อยเพื่อหาประสบการณ์ให้กับตัวเองสะสมความรู้วิชาเรียนถูกเรียนผิด
ค่ะ โอเค พี่เปิ้ลค่ะแล้ว Soulmate Salon by พี่เปิ้ลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ โซเมดเนี่ยลูกสาวพี่เปิ้ลเขาเป็นคนตั้งเขาชอบเขาเห็นแม่ทำผมมาตั้งแต่เขาเล็กและเขาก็มีความรู้สึกว่าลูกค้าแม่ก็หน้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
ค่ะ ลูกค้าประจำ
ใช่เขาก็เลยตั้งชื่อนี้อารมณ์ประมาณแบบแม่เป็นช่างที่เป็นเนื้อคู่กับผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยได้เกิดเป็น
ค่ะในความหมายของเขา
Soulmate Salon by พี่เปิ้ล
ค่ะแต่
ร้านนี้เปิดมานานยังคะ
จะครบปีแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นการเป็นเจ้าของธุรกิจครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเป็นเหมือนแบบพนักงานมาตลอดถูกไหมคะ
ลูกจ้างใช่ใช่
แล้วมันเป็นยังไงบ้างกับการเป็นเจ้าของธุรกิจครั้งแรกพี่เปิ้ลมีการบริหารจัดการระบบยังไงบ้างคะ
บริหารจัดการระบบยังไงก็มันมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเยอะมากกว่าเดิม
เราก็เริ่มรู้
อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะแบบพุ่งเป้าไปกับการบริการลูกค้าดูแลเอาใจใส่จำให้ได้ว่าผมคนนี้มาเนี่ยผมมีปัญหาอะไรแต่พอเรามาเป็นเจ้าของเราก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำให้มันอยู่ในอะไรที่ไม่ทิ้งตัวเองมาก่อน อาจจะกำไรน้อยแต่เราก็ถือว่าเรายังมีลูกค้าต่อเนื่องลูกค้าคนหนึ่งเนี้ย4 ปี 5 ปี
ยังอยู่กับเรา
ตั้งแต่น้องยังอยู่ในท้องจนมาจนเอาน้องมาตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ที่เขาพูดถึงคือใครวะ มันเหมือนเป็นคุ้น
เราก็เลยแบบมีความสุขกับตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
เราอยากเป็นช่างประจำตัวเป็นเนื้อคู่เขากับผมของเขาค่ะ
และแนวความคิดในการทำธุรกิจของพี่เปิ้ลวันนี้ค่ะพี่เปิ้ลมุ่งเน้นการทำธุรกิจแบบไหนคะ
ค่ะ ใช้คำว่าซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าแต่ธุรกิจมันก็ต้องมีกำไร
ถูก
เราก็จะบอกกับลูกค้าตรงๆอันนี้ขอนะอันนี้นิดนึงนะเอ้ยอันนี้ได้นะเราก็จะบอกเขาลูกค้าก็น่ารักค่ะลูกค้าจะเข้าใจ
ค่ะ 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 แต่ก็ต้องดูเนาะแต่ถามว่าการทำผมการทำเสริมสวยหลายคนคิดว่าธุรกิจเสริมสวยอาจจะได้กำไรมากต้องถามพี่เปิ้ลเลยว่ากำไรการตลาดในทุกวันนี้พี่เปิ้ลทำยังไงแล้วกำไรต่อเดือนมันเยอะไหม
ใช่ ค่ะ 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 ส่วนใหญ่ก็เป็น Facebook เป็นเพจเป็นการโปรโมททางออนไลน์นะคะเอาสมัยพี่เปิ้ลเป็นช่างใหม่ๆนะพี่เปิ้ลก็ต้องไปเดินแจกใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเราก็ต้องเรียนรู้พยายามอะไรปรับตัวตามให้ทันลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเขากดไลค์กดแชร์เพจเรามันก็คือช่วยได้ช่วยได้
ค่ะ ค่ะ ปรับตัว ช่วยได้ส่วนหนึ่งเลยเนาะเป็นการบอกปากต่อปากนะคะพี่เปิ้ลขาอีกอย่างหนึ่งคืออยากรู้ว่ากำไรต่อเดือนของร้านพี่เปิ้ล
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เดือนละประมาณเท่าไหร่เอาแบบพีค
ตอนที่ยังไม่มีปัญหาเรื่องโควิดกำไรเดือนหนึ่งก็เกือบแสน
ๆค่ะแล้วช่วงโควิดมันกระทบอะไรกับเราบ้าง
ค่ะ หายไปเป็นครึ่งๆแต่ว่าโชคดีที่พี่เปิ้ลมีลูกค้าประจำ
ค่ะ
นะเราก็ไม่กระทบเพียงแต่ว่ากำไรอาจจะน้อยลงหรือบางเดือนอาจจะไม่เหลือแต่เราก็อยู่ได้โดยที่แบบว่าก็เพราะลูกค้าประจำ
ค่ะ
การทำอาชีพนี้สิ่งสำคัญเลยนะคะคือคุณต้องมีลูกค้าประจำนะคะคุณต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าลูกค้ารู้ค่ะว่าเราอะจริงใจหรือไม่จริงใจ
ถูก
นะคะบางครั้งมันทำไม่ได้มันก็คือไม่ได้อย่าเห็นแก่แค่ตัวเงินเราต้องแบบให้ผมของลูกค้าเหมือนถ้าเป็นผมเราอะทำไปเรารู้ว่าเราเป็นช่างมาเรารู้ว่าสภาพนี้ทำไปเดี๋ยวมันจะต้องเป็นยังไง
รู้อยู่แล้วแต่ก็ฝืนทำเนาะ
อย่าไปฝืน บางครั้งก็ถามว่าพี่เปิ้ลเคยเป็นไหมเคยเป็นนะสมัยเป็นลูกจ้างแบบไม่ได้เดี๋ยวฉันจะ ต้องทำเพื่อเงินแต่พอเรารู้เลยว่าทำเพื่อคือเขาก็จะมาเห็นเจอกันแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็จะไปจากเราเขาก็จะไปหาคนที่ทำไม่ให้ผมเขาเสีย
ใช่เลิศมากอ่ะเดี๋ยวเราจะขอให้พี่เปิ้ลทิ้งท้ายพี่เปิ้ลในช่วงโควิดเนี่ยพี่เปิ้ลมีท้อไหมแล้วพี่เปิ้ลจัดการกับความท้อนั้นยังไง
ค่ะ ค่ะ มี ท้อได้นะคะแต่อย่าถอยแล้วเราก็พยายามอยู่ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดของการทำในตอนยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ความจริงใจนะคะความจริงใจกับลูกค้าความสะอาดกับทุกอย่างที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งคือความสะอาดเลยนะคะเราต้องเน้นแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อผมของลูกค้าเพื่อศีรษะของลูกค้าอะไรที่มันถ้าทำไปแล้วไม่ดีเราก็อย่าทำค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้พี่เปิ้ลฝากกำลังใจทุกอาชีพที่กำลังเจอกับสภาวะการโควิดแบบนี้พี่เปิ้ลส่งกำลังใจถึงทุกคนหน่อย
ค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆอย่างเดียวแล้วก็คิดบวกเข้าไว้ค่ะปรับตัวเองให้เข้ากับ
กับยุคแบบนี้
ใช่แล้วก็ยิ้มสู้ค่ะอาจจะได้เงินน้อยกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ประหยัดค่ะแค่นั้นเอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เปิ้ลขอบคุณมากนะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชม
ยินดีค่ะ
รายการ CEO ปากตลาดแน่นอนอยู่แล้วว่าช่วงสุดท้าย วันนี้พี่เปิ้ลใจดีจัดให้ CEO ปากตลาดแจกแจกแจกเหมือนเดิมพี่เปิ้ลขาวันนี้พี่เปิ้ลจะแจกอะไรกับคุณผู้ชมคะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของคุณแพทนะคะก็ถ้ามาก็โชว์มีการแชร์เทปนี้ของคุณแพทหน้าโซเชียลของคุณจะเป็น IG Line Facebook ได้หมดนะคะทรงนี้ลด 50% ค่ะ
เลิศทำทรงเดียวกับแพตตี้นะคะ ยืดโคนดัดปลายแบบนี้เลยทรงเดียวกันกับ
Yes ค่ะ
CEO แพตตี้
ค่ะ
รับส่วนลดทันที 50%
อะไรเงี้ย
ปอยอย่างปอยอ่ะตัดเท่าไหร่
เป่าสวยเลย
เป่าสวยเลยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่อย่างน้องเนี้ยตื่นมาสวยเลย
เขาพูดถึงผมที่ตื่นมาสวยเลยอ่ะ
น่ารัก <laughs> จริง
แต่อย่างเราเนี่ยคือดัดจริตเขาช่วยดัดจริต
ไม่ได้ใช่หมายถึงถ้าทำต้องทำร้านพี่นะ
ชอบตรงเนี้ยแหละ
เขาเรียกดัดแบบเกาหลีเนาะ
เนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยหัวเนี่ย
ขออนุญาตนะคะผมเส้นเล็กแล้วเบา
แล้วทำไมมันอย่างนี้วะเนี่ยทำไมมันอย่างนี้วะเนี่ย
ไม่สระผมมากี่วันแล้วลูก <laughs> อยากมีสไตล์เป็นของตัวเองฟอกแล้วลงสีเทาไปเลยไม่ต้องไปดัดผมนี่เส้นปานกลางค่ะ
ผมนี่เส้นอะไร ทำสีได้
อย่าไปดัดผมฟูผมเยอะอย่างนี้ยิ่งดัดยิ่งยิ่งใหญ่อะยิ่งยิ่งใหญ่
นางบอกว่านางจะดัดผม
ยิ่งยิ่งใหญ่ <laughs> มันจะยิ่งยิ่งใหญ่
เข้าใจปะ